นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ลูกสาวที่เข้ามานะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ก็จะ รอเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของ คลิปนะคะ คลิปสอนนะคะ อาจารย์ก็จะโยนให้ลูกควบคู่ไปด้วยเพื่อได้เรียนรู้นะคะ ระหว่างนี้ตามเพื่อนนะคะ ระหว่างที่อาจารย์สอนอาจารย์ก็จะ อัดคลิปสอนไปด้วยเนาะ เพื่อที่จะเป็น แนวทางในการเรียนการสอนของเราสืบไปนะคะ อยู่บ้านหรือลูก
อยู่บ้านค่ะ
ได้ยินเสียงอาจารย์ชัดเจนปะ
ชัดค่ะ
ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะ
เปล่า
วันนี้จะสอน ติดตั้งโปรแกรมแล้วก็ออกแบบ นะคะใน Photoshop เนาะ เดี๋ยวรอเพื่อนระหว่างนี้ตามเพื่อน ที่เข้ามาแล้วนะคะ ได้ยินอาจารย์เนาะ วนิดา ฮัลโหล วนิดามั่นคงได้ยินเสียงอาจารย์ชัดเจนไหมลูก หนูต้องเปิดไมค์ก่อนนะคะ ตอบอาจารย์ลูก เดี๋ยวเรารอเพื่อนนะคะ สัญญาณก็จะติดติดขัดขัดหน่อยนะคะ เพิ่งดีขึ้นได้ประมาณ3วันแล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้เขาเอานักโทษ50กว่าคนนะคะ มาลงที่เรือนจำข้างๆเราแล้ว เขาก็จะปล่อยตัวตัดสัญญาณจึงมีปัญหาอินเทอร์เน็ตทั้งอาทิตย์สัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยวเรารอเพื่อนสักครู่อีกสัก5นาทีเนาะ วันนี้นะคะจะสอนติดตั้ง นะคะ สอนติดตั้งโปรแกรม เพื่อนเข้ามาแล้ว ปาริชัด ปาริชัดได้ยินอาจารย์ไหมลูก ถ้าได้ยินนะคะให้ตอบหน่อยเนาะ เปิดไมค์ก่อนลูก
ได้ยินค่ะอาจารย์
ได้ยิน เดี๋ยวระหว่างนี้รอเพื่อนสักครู่เนาะ ถ้า มันติดขัดอะไรก็ให้เรากลับเข้ามาในลิงก์หรืออาจารย์จะโยนลิงก์ให้สมมุติทุกคนเนาะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะคะเป็นโปรแกรมใหม่นะคะ มันตั้งใหม่เป็นลักษณะเหมือนจำกัดเวลา หรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะโยนลิงก์ให้ใหม่นักเรียนก็เข้ามาเหมือนเดิม ส่วนระหว่างการสอนอาจารย์ก็จะ อัดคลิปในวิดีโอในการสอนไปด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ก็สอนภาคสมทบนะคะ ก็อัดคลิปวิดีโอช่วยสอนไปเหมือนกัน เพื่อที่จะให้นักเรียนนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้นะคะ ได้ครบทุกๆคน ในลักษณะของถามว่าคนที่เขาไม่เข้ามาเรียนเนี่ย มันกับคนที่เข้า มาไม่เข้ามาเรียนกับคนที่เข้ามาเรียนแตกต่างไหม ก็จะได้คะแนนที่แตกต่างกันไป นะคะ แต่คลิปวิดีโอในการสอนนี้ก็จะช่วยนะคะ ให้เราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ถ้าเป็นในลักษณะของเชิงธุรกิจนะคะ อาจารย์ก็จะทำธุรกิจก็คือเหมือนการศึกษาให้นักเรียนนักเรียนเนี่ยเป็นผู้บริโภคนะคะ เข้ามาเรียนรู้เอาความรู้ให้มากที่สุด อาจารย์จะไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะคะ เพราะตรงนี้จะช่วยนะคะ ในการพัฒนาต่อยอดการเรียนการสอนของเราสืบเนื่องไป เราจะไม่มีคำว่ายกเว้น นะคะ หรือเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะคะ ผลกำไร นะคะ ทั้งสองฝ่าย อ่ะ ระหว่างอีก3นาทีนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนอาจารย์ก็จะ เช็คชื่อนะคะ หน้าจอนะคะ เดี๋ยวให้ดูไปด้วยเลยว่าอาจารย์คลิกอันไหนไปบ้าง ถามว่าโปรแกรมอื่นเข้าได้ไหมก็ได้เหมือนกัน บางคนจะประสบปัญหานะคะ เครื่องโทรศัพท์มือถือบางครั้งอาจจะ ให้ ดาวน์โหลดโปรแกรม เดี๋ยวจะสอนให้ว่าตัวที่ใช้ไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมเนี่ยเข้าใช้ยังไง นะคะ เข้ามาแล้ว วนิดาอีกคนนึง เข้ามาแล้วได้ยินเสียงอาจารย์ชัดเจนไหมลูก
ชัดเจนค่ะ
โอเค อาจารย์เพิ่งพูดกับเพื่อนๆไปว่ารอเพื่อนก่อนอีก2นาทีเนาะ ระหว่างนี้ก็จะเข้าตัวเช็คชื่อก่อนนะคะ ระหว่างการเรียนการสอนจะขออนุญาตอัดคลิปวิดีโอไปด้วยนะคะ เพื่อใช้พัฒนาการเรียนการสอนและนำสื่อนี้นะคะ ไปให้ดูนะคะว่าดูย้อนหลังการเรียนการสอนเผื่อเราไม่เข้าใจนะคะ อาจารย์ก็จะมีคลิปวิดีโอแยกอีกอันนึงนะคะ ในการสอนติดตั้งเช่นเดียวกัน วันนี้เรียนกี่วิชาคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ตามเพื่อนเข้ามาเรียนเนาะเดี๋ยวจะสอนว่าอาจารย์หนูไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ลงเครื่องได้ไหม แล้วหนูเข้าเรียนก็ได้นะคะเดี๋ยวจะสอนให้เหมือนเคยสอนไปแล้วหรือเปล่า เช็คชื่อนะคะ แอนนายังไม่มาเนาะ นี่อาจารย์จะติ๊กมาสายก่อนแล้วกัน วนิดามั่นคง วนิดามั่นคง มาเนาะเฉลิมรักษ์ สมศักดิ์ ปาริชาติ ได้ยินเสียงอาจารย์ไหมลูก
ได้ยินค่ะ
นักเรียนต้องเปิดไมค์มาค่ะด้วยนะลูกนะ โอเค ต่อไปอรุณี ยังไม่มาเนาะ มาริสา
มา
ศศิธร วนิดามาแล้วเนาะ อาทิตยา
อาจารย์ เข้าไม่ได้
ฮะ
มีเพื่อนบางคนที่ยังเข้าไม่ได้ค่ะ
อ๋อยังเข้าไม่ได้เพราะ ดาวน์โหลดใช่ไหม
ไม่แน่ใจ ใช่ค่ะน่าจะ
ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดโปรแกรมเนาะทีนี้ของเพื่อนเพื่อนหนูสามารถ เข้า Facebook ได้อยู่ใช่ป่ะ ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวรับให้เพื่อนรับในกลุ่มรับโทรวิดีโอคอลเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการแชร์หน้าจอแบบไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมเลยเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนรับMessenger นะคะเดี๋ยวโทรกลุ่ม เข้ามาแล้วหนึ่งคน เฉลิมรักใช่ไหมลูก ฮัลโหลเฉลิมรักใช่ไหมคะ มีใครที่เข้าไม่ได้บ้างลูก
ใช่ค่ะ
มีใครเข้าไม่ได้บ้างแจ้งอาจารย์สิ หนูเหรอ โอเคเข้าไม่ได้เพราะว่าหนูต้องได้ดาวน์โหลดเครื่องใช่ไหม ทีนี้อาจารย์จะสอนวิธีการเข้าแบบไม่ต้องดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เข้ามานี้มีสมศักดิ์เนาะเดี๋ยวจะเช็คชื่อให้ สมศักดิ์ พงเยียวใครอีก
เฉลิมรักค่ะ
อาทิตย์ เฉลิมรักหลุดไปเหรอลูกอาทิตยา อาทิตยาโอเคบันทึกเลยนะ นี่กลับกล้องก่อนนี่ให้ดูแต่หน้าอาจารย์ กำลังเช็คชื่อนะคะเดี๋ยวกดบันทึกส่วนใครที่เข้ามาช้าก็จะเป็นสายไปเนาะเดี๋ยวจะเข้ามาเช็คให้ใหม่ วิธีการนะคะให้ลูกนะคะเดี๋ยวหนูดูก่อนนะว่าเดี๋ยวอาจารย์แชร์ได้ไหม มันต้องโทรไลน์หรือเปล่า เดี๋ยวเชื่อมต่อนะคะแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆเดี๋ยว stop ตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ เข้าไปที่ Google นะคะลงชื่อเข้าบัญชีแล้วนะคะเอาใหม่